ปวินวินวินเอี่ยมอรุณครับผมคือ TRC นะครับผม TRC นะ แล้วผมมาให้ได้รับหน้าที่ครับให้มาสอนนะครับผม สอนการลงคลิปและใส่เพลงนะครับผมสำหรับคนลงคลิปเบื้องต้นนะครับผม โอเค อย่างแรกเข้ามาที่ตรงนี้ครับ ที่รูปตรงไอ้รูปคนอ่ะหัวตรงเนี้ยเออ เสร็จแล้วก็กดไปที่รูปกล้องนะครับ กล้องตรงนี้ กล้องตรงนี้นะครับผม กดไปที่ตรงกล้องตรงนี้ กดสิเว้ยกด เออ พอเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ให้เลือกคลิปที่เราจะลงครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
พี่จะอ่าน channel พี่
กล้องวิดีโอ ชิบหายละ
channel ของพี่เมงมีอะไรบ้างอ่ะ
รีวิวของรีวิวเกม
แป๊บนึงนะครับแหลก โอเคครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับผม
กดที่คลิปครับ
กดที่คลิปนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะถ่ายสดๆเลยก็ได้ครับผม
ไอ้แม่ง
ถ่ายสดๆไม่ได้
เดี๋ยวมึงโดน
stream สดนะครับหมายถึงถ่ายปุ๊บลงให้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผม
ไอโตสูง
ก็จะกดตรงนี้ครับกดตรงสีดำๆตรงนี้ครับรูปกล้องนะครับ
มันจะย้าย
แต่ถ้าอยากเลือกคลิปก็เลือกตรงข้างล่างนี้นะครับผมอ่ะดิสมมติเราจะเลือกคลิปตรงนี้นะครับผม ไม่ได้สมมติอะลงเลยอะตัวลงเลยอะกด ตัวเตรียมไว้ลงพอดี
นะ
โอ้ยปวดท้อง
เราก็จะลงชื่อแล้วก็อย่างแรกครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เราพอเข้าไปในหน้านี้ใช่ไหมครับ เลื่อนลงมาข้างล่างก่อนนะครับผม ปกติเวลาลงคลิปอะถ้าคุณดูชื่อคลิปครับ มันก็จะเป็นชื่อคลิป แบบ
ถ้าไม่ลงชื่อ
ชื่อคลิปแบบไม่สวยนะครับผม แล้ว
มันก็จะเขียนวันที่แทน
มันก็จะเขียนเป็นชื่อของคลิปที่อัดอยู่แล้ว มันไม่ใช่วันที่เสมอไป โอเค ชื่อ อันนี้คือ ข่าวร้ายแล้วกันนะชื่อ ขอโทษครับผมพอดีผมไม่ได้เขียนนานแล้ว ข่าวร้าย
ของโทเรียวคุง
ไม่บอก โอเค ข่าวร้ายและ
โอ้ย แล้วข่าวดี
สอน โหลดโปเกมอน ขอโทษนะครับที่ พอดีเน็ตมันอ่อนนะครับผม ข่าวร้ายและสอนโหลดเกม
My boy
ไม่มีแบงค์
จิมบอยมันยังไม่โดนเลย
ถ้ามีแบงค์ ถ้ามีแบงค์ร้อยที่โรงเรียน
โทษทีไม่ได้เขียนนานแล้ว โอ้ย
ไอ้โทรศัพท์แม่งกาก
เออเนาะ
พี่เม่งเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค เสร็จแล้วก็จะมี description นะครับผม ก็จะมีบายนะครับผม บทสนทนาก็คือไอ้ตรงนี้นะครับผมก็ อาจจะแบบนอกสาระหน่อยๆครับผม
คลิปนี้เน้นสาระ
คลิปนี้ในสาระใช่ คำนี้ใบก็ช่างมันเถอะครับ คำอธิบายเราไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
ช่างมิ่ง
ใช่ครับผมคำอธิบายผมไม่ได้ใส่ครับผมเพราะปกติเราไม่ได้ใส่ ตัวลืมไปตรงคำว่าสาธารณะเนี่ยตัวยังบอกไม่เสร็จสาธารณะครับมันจะมีทั้งแบบส่วนบุคคลก็คือเจ้าของช่องจะดูได้เท่านั้น กับ
เหมือนที่พี่เบย์เคย
ไม่แสดงรายการก็คือ ต้องมีลิงก์เท่านั้นถึงจะเข้าไปดูได้แบบไม่แสดงให้ทุกคนเห็นต้องมีลิงก์อย่างเดียว ลิงก์ก็คือเว็บนะครับ www อะไรนั่นนะครับที่ไปเขียนอยู่ข้างบนนะครับ
.com
ส่วนต่อไปสาธารณะทุกคนสามารถเห็นได้ครับผมและมีคำอธิบายได้อะไรประมาณนั้น โอเค
มาดูที่คลิปกันครับ
มาดูที่ตัวคลิปกันนะครับผมก็จะมีสองฝั่งนะครับผมก็คือตัวเพลงครับตัวเพลงก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมซ้าย
กดใส่เลย
ขวาไม่รู้ครับก็เป็นรูปตัวโน้ตเพลงอยู่ตรงนี้ครับผมคลิปความยาวก็จะบอกตรงตามนี้ครับกดตรงนี้ครับผม
กดใส่ไปเลย
กดนะครับกดนะครับ รอสักครู่นะครับผมพอดีเน็ตช้านะครับผม
วันนี้ผมขอบอกว่าไม่ตอนที่ผมจะอัดคลิปต่อไปครับ
อย่าบอกหัก
ไม่มีโทโยคุงกับพีพีต่อไป
ที่
เพราะว่าเขาจะเอาโทรศัพท์มา
ไม่ใช่ เน็ตเยอะแต่ ผมจะ cast เกมและรีวิวของเล่นเลย
อ๋อ
การ์ดบอล การรีวิวการ์ดบอลนะ
โอเคครับพอเพลงมาแล้วครับก็ มันก็จะเลือกตรงนี้ได้นะครับแต่ผมนิยมให้เรียกประเภทกด
เลือก
เลือกตรงประเภทและอารมณ์มากกว่านะครับผมเพื่อเราจะได้เอาใส่ตามนี้ครับ
เอาสดใสสดใสเอ้ยแมว
เราก็จะเป็นมีความสุข
ดูอะไรครับ
มีความสุขมีความสุข
มีความสุขครับแนะนำให้มีความสุขนะ แล้วก็จะมาฟัง
เพลงแรกเพลงแรกเพลงแรก
เพลงแรกเดี๋ยวเอาฟังอื่นก่อนอ่ะเดี๋ยวเราเลือกเพลงที่ถูกใจก่อนอันนี้
ถ้าเห็นเสียงผมเป็นแบบนี้ก็ขอโทษ
โอเคไหม
โอเค
เฮ้ยเอาความยาว3 นาทีดีกว่า ไหนวะ
เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละ
เราเคยใช้เพลงนี้ด้วย
แล้วก็กดที่บวกนะฮะ
บวกไปนะครับผม โอเครอสักครู่นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะเสร็จทันทีนะครับผม8 นาที What the
ตูม
คลิป8 นาทีครับก็เราก็จะไม่มีอะไรมากแล้วก็ใส่เพิ่มไปก็จบแล้ว
ผมขอบอกเลยอย่างหนึ่งได้ไหม ไอคลิปที่เราจะลงอ่ะเราเพิ่งถ่ายเมื่อกี้
ถูกครับผม คือไอ้เหม่งมันไม่มีอะไรทำครับผมมันก็เลย
เลยถ่ายแล้ว
ถูก
ไอ้
แล้วเวลา
ที่ชื่อแจ๊สตินผม
ใส่เพิ่มได้ปะ
จะบอกให้
ไปได้
คลิปก่อนๆที่พูดมามันโกครับ
ถูก
แล้วผมจะบอกชื่อมันให้
และจะอย่า แมวพี่ไปบอก
ชื่อเล่นชื่อแจ๊สติน แค่นี้ครับ
ผมจะไปบอกจัดเต็มครับผม
จะเรียกมันว่าแจ๊สติน
บี ผมแค่พูดคำว่าบีนะ
นี่ก็สิเนี่ย
ผมไม่เกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผม โอเคครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันนะครับผมเนื่องจาก เรา ใช่ไหมเถอะ
ผมเถอะ
แต่ตอนนี้เราไม่ได้นั่งรถตู้นะครับผม โอเค
แค่ ไม่ได้นั่งรถตู้แล้วตอนนี้
สรุปคือเพิ่มเพลงไม่ได้ครับผมมันก็จะยาวอยู่ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะไปกดที่ตรงมุมล่างคันนี้ครับผมตรงคำว่าเลื่อนมาที่นี่ครับเสียงต้นฉบับกับแท็กเพลงครับ เสียงต้นฉบับกับแท็กเพลงมีความสำคัญนะครับผมถ้าปรับให้มันสุดนะครับผมมันก็จะมีเสียงเพลงนะครับผม แต่ถ้าปรับน้อยสุดนะครับผมมันก็ จะมีแต่เสียงของ ไม่ใช่ถ้าปรับน้อยสุดมันก็จะมีแต่เสียงเพลงแต่ว่า
อ้าวพี่คิม
เดี๋ยวเอาใหม่ลืมให้หมดเลยก็คือปรับน้อยสุดจะมีแต่เสียงคลิป แต่ถ้าปรับ มากสุดก็จะมีแต่เสียงเพลงฉะนั้นนำเอาตัวกลางครับผม
เดี๋ยวเราจะลงแล้วซื้อขนมกันแล้วนะครับ
สายกลาง ไม่ได้นั่งรถตู้นะเว้ย
นั่งรถทัวร์
เฮ้ย
ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
โอ้โห อัดเรื่องแล้วต่อไปตรงนี้ครับตรงนี้เราจะไม่สอนครับเพราะมันยาวนะครับผม
stop ก่อนครับ
โอเคครับเดี๋ยว stop ครับเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีแป๊บนึงนะตุกกดนานจังเลยวะ เหมือนหงิดวะ เหมือน โทรศัพท์มันใช้ยากจริงๆเลย นั้นเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน
อย่าโอเอนะเร็วๆ นั่งเลยมานั่งหน้าเลยลูกเนี่ย
ไม่เป็นไรครู
กระเป๋าไป ออกมาให้หมดเลย นั่ง
โอเคมาต่อนะครับผม
คนรวย คนรวยมีหมาฝรั่ง
คือเมื่อกี้ครับพวกก็มีประชุมกันหน่อยๆครับผมไม่ได้ไปซื้อของนะ พอดีแบบว่า คือมีประชุมนิดนึงอะ คือยังไงดีวะ ช่างมาเถอะ นะ ตรงนี้ เดี๋ยวปิดไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ ช่างมาเถอะอ่ะตัวลงคลิปเลยแล้วกันนะกดลงคลิป กดลงแล้วรอสักครู่นะครับผมมันกำลังโหลดนะครับผมถ้ารอนานก็ขออภัยนะครับผม คือต้องพูดกันนานหน่อยนะ เนี่ย มันต้องโหลดอะไรมากมายเนี่ย ดูขี้เกียจทำเสียอะไรเยอะ โอเค ช่องนี้ไม่มีใครรู้นะครับผมไม่มีใครรู้จักผมแน่นอน ยกเว้นแต่ว่ามันเคยดูคลิปผมมาแล้วนะครับ บางคนอาจจะว่าทำไมเสียงมันกระตุกกระตุกกระตุก เดี๋ยวก็ไปรถตัวบนไปงั้นแหละ ตัวบนอยู่ โอ้ยมืนเว้ย โอเคกำลังลงคลิปอยู่นะครับผม โอ้นมทะลัก สวยแล้วไงนะครับผมนมผม
น่ากินด้วย
อันนึงกำลังกินนมอยู่แต่นมหก เวรเก่า โอ้ยเอาผ้ามาเช็ดแป๊บ โอเคครับมันกำลังโหลดอยู่ครับอันบนสุดนะครับผม งั้นผมขอต่อให้เมงเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูคลิปเอาเองนะว่าสอนไงอ่ะ
เจ็บ ฉันอยู่ตรงนั้นเลย